กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายลุงป้าน้าอาและตะลุงข้างบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเคในช่องแบนโค Channel และในคลิปนี้นะครับผมได้ใช้กล้อง mirrorless ในการถ่ายแล้วนะครับ ไม่ได้เว็บแคมแล้วนะ <laughs> แล้วก็ใช้ไฟช่วยด้วยครับ แต่มันมืดมันก็เลยได้แค่นี้ และคลิปนี้นะครับจะมาชี้แจงแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับช่องของผมนั่นเอง แล้วก็จะมีการ reaction ช่องของตัวเองนะครับ ใช่พวกมึงฟังไม่ผิดหรอกกูจะมานั่ง reaction ช่องกูเอง อันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับน้องๆหลายๆคนหรือว่าใครที่เป็นผู้ติดตามใหม่นะครับแล้วก็ไม่รู้จักเลยว่าช่องนี้เนี่ยนะทำไมถึงได้แบบจับฉ่ายอย่างนี้นะไอ้เหี้ยแม่งทำทุกคอนเทนต์ลงหมดเลยในช่องเลยครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับพี่มีอีกช่องหนึ่งนะครับชื่อว่าช่องคาเคนคิสแต่ช่องนี้เนี่ยมันเป็นช่องของแฟนพี่นะครับก็คือพี่เฟิร์นนะครับชื่อว่า Dream Smile Channel ซึ่งเป็นช่องที่พี่เฟิร์นนะครับเขาใช้ทำการรีวิวขนมนะครับแล้วก็ไลฟ์สไตล์ชีวิตเขากับเพื่อน และพี่เฟิร์นก็ได้ทำช่องมาจนประมาณ 1,000 ติดตามแล้วก็เลิกทำไปนะครับก็คือไม่ได้ลงคลิปแล้วก็หายไปนานมาก และหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้เอาช่องนี้เนี่ยกลับมาทำกับเฟิร์นนะครับโดยการที่ก็ทำเป็นช่องแบบ Bear and Co Channel ไอชื่อช่อง Bear and Co Channel เนี่ยมันหมายถึง Bear ที่แปลว่าหมีครับแล้วก็โคอาล่าที่แปลว่าหมีโคอาล่านั่นแหละมันหมายถึงตัวของพี่เฟิร์นนะครับที่หน้าตาเหมือนหมีโคอาล่าและตัวของพี่นะครับที่มีรูปร่างใหญ่โตเหมือนหมีนะครับก็เลยเป็นช่อง Bear and Co Channel หลายคนแม่งชอบอ่านว่า Bear and Co ยังไม่ใช่นะ Bear and Co นะครับตอนนั้นทำก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับคือทำคลิปลงช่องเอาไว้นะแบบเอาเป็นงานอดิเรกนะครับสนุกสนุกอะไรแบบนี้ตอนแรกเนี่ยไป live stream ใน Facebook ก่อนนะครับก็ไลฟ์จนมีผู้ติดตามพันกว่าๆนะครับแต่ปรากฏว่ามันก็ไม่มีคนดูเท่าไหร่ ก็เลยลองมา stream หรือว่าทำคลิปลงใน YouTube บ้างก็เลยไปทำลงในช่องคาเคนคิสแล้วหลังจากนั้นนะครับก็รู้สึกว่าแม่งไม่รุ่งนะ <laughs> เพราะเหมือนเปิดช่องใหม่แล้วมันเหนื่อยนะครับแล้วพี่เฟิร์นก็เลยเสนอมาว่าก็ทำรวมช่องกันไปเลยดีก็เอาช่องนี้ไปทำเป็นช่องเกมต่ออะไรเงี้ยเพราะก็มีผู้ติดตามมาตั้ง1,100แล้วก็ทำต่อให้จนสร้างรายได้ได้มาทำครับตอนแรกก็เป็นการ live stream นะครับก็ต่อมาจากการทำ live stream ในช่องเก่าเลยครับมาไลฟ์ต่อในนี้ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็ได้ทำการ live stream ในช่องนี้เกมแรกเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะครับว่าเป็นเกมอะไร ก็เลยทำการเปลี่ยนแปลงช่องนิดหน่อยนะครับโดยการที่จะใส่คอนเทนต์พวกไลฟ์สไตล์ให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับออกกำลังกาย แล้วก็คอนเทนต์เกมเนี่ยก็คงยังมีอยู่นะถ้าเกิดอะไรที่มันน่าสนใจนะครับและคอนเทนต์ล่าสุดที่เพิ่งลงไปนะครับก็เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับภาพยนตร์นะครับเป็นการรีวิวนะครับภาพยนตร์ยังไงก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับคลิปที่ผมจะนำมารีวิวก็คือเป็นคลิปจากช่องของผมเองนี่แหละนะครับผมจะเลือกคลิปที่เคยลงไปสมัยยังไม่มีผู้ติดตามนะครับ แล้วก็เป็นคลิปที่ผมตั้งใจทำตั้งใจตัดต่อมากนะครับคือต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้ตัดต่อเก่งอะไรนะครับพอตัดได้ บางคลิปเนี่ยคุณรู้ไหมว่า10 นาทีเนี่ยผมใช้เวลาตัดต่อแบบเป็นวันๆเลยนะครับทำด้วยตัวคนเดียวอะไรเงี้ยก็เลยอยากที่จะดึงคลิปนั้นนะครับมาให้ทุกคนเนี่ยลองไปดูย้อนหลังกันดูนะครับว่าผมตั้งใจทำกับมันจริงๆนะครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปหาคลิปดูกันเลยนะครับว่าคลิปแรกเนี่ยมันจะเป็นคลิปอะไรนะครับเอาละครับเราก็ได้คลิปกันแล้วนะครับผมเนี่ยคลิปนี้นะครับลงเมื่อวันที่15 กันยายนนะครับปี 2019 นะก็คือ ตอนนั้นเนี่ยคือแทบจะวิวน้อยมากๆเลยนี่ขนาดมีน้องๆนะครับเนี่ยไปตามดูย้อนหลังกันบ้างแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันดีกว่าคือที่ยกคลิปนี้เป็นคลิปแรกเพราะตอนนั้นเนี่ยเพิ่งฝึกตัดต่อนะครับแล้วก็เป็นคลิปแรกที่ใช้เวลาตัดต่อนะครับนานถึง15ชั่วโมงนะครับซึ่งพี่เนี่ยเป็นคนที่ตัดต่อไม่เป็นเลยนะครับแล้วก็เริ่มจากการฝึกตัดต่อด้วยคลิปนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูว่าฝีมือของผมตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงนะฝีมือในการตัดต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวไปฟังกัน
อะไร พี่
โอ้โห
เล่นอะไรเนี่ย
มีไฮไลท์ด้วยเว้ย อันน่า โอ้โหมีใส่แบบโอ้นี่เดี๋ยว stop ก่อนครับ ทุกคนเห็นหน้าพี่เฟิร์นแล้วก็ motion เปิดตัวไหมครับอันนี้แม่งทำนานมากครับ <laughs> แล้วอันนี้คือการตัดแปะเลยครับคือพี่ก็ไปโหลดแบบ PNG ที่เขาแจกให้โหลดฟรีนะก็มาใส่ motion มาใส่แบบเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอามาแปะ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 นะแล้วก็ทำออกมาเป็นแบบนี้ครับดู
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bear and Co Channel และวันนี้
เฮียตอนนั้นผอมกว่าตอนนี้เยอะเลย โอ้โห
ผมเคนครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของเรา 2 คน
อุ้ย
คลิปแรกเนี่ยทุกคนอาจจะเห็นผมแวบๆ แต่คลิปนี้ผมจะมาแบบจัดเต็มเลยครับ ซึ่งคลิปนี้ทุกคนคงสงสัยว่าผมจะทำอะไร
โอ้ยตัดดีเหมือนกันเนี่ย
ผมได้เตรียมกับเฟิร์นไว้ว่าเนี่ยเราอ่ะจะทำการทำ challenge แข่งกันกินมาม่าเกาหลี แบบเผ็ดที่สุดเลย โดยการปิดตากิน แล้วดูดิว่าจะกิน
โอ้โห
ถูกกันหรือเปล่าจะเลอะเทอะอะไรกันอย่างเงี้ย คือความจริงผมก็คิดคอนเทนต์แบบไปแบบเฉยๆอ่ะ ผมมี main หลักของผมก็คือ
โอ้
ผมไปได้ rare item มาฮะ ซึ่งเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางของน้องเฟิร์นนั่นเอง แต่ในเนี้ย ทุกคนคงสงสัยว่าผมเอามาทำไม ก็ปกติแล้วเนี่ยเวลาผมจะทำอะไรหรือ สั่งของอะไรเนี่ยเฟิร์นจะชอบให้ผมลงไปเอา
มีพูดติดขัดนะ
หรือให้ผมไปซื้อ แต่วันนี้ผมจะมา ทดสอบกันว่า ถ้าเกิดผม ลงไปแบบไม่ปกติ เฟิร์นยังจะกล้าลงไปกับผมไหม แล้วยังจะกล้าเดินข้างผมไหมนะครับ ซึ่งวันนี้ต้องไปเซเว่นแน่นอน ซึ่งออกไปล่างคอนโดเดินไปทะลุไป
คอนเทนต์อะไรวะ
แน่นอนครับ ผมจะทำการ แต่งหน้า โดยใช้เครื่องสำอาง
โอ้โห
เจ้าตัวนี่
มี zoom in zoom out ด้วยเว้ย
แหละครับผมแล้วมาดูซิว่าจะยังกล้าไปกับผมอยู่ไหม ซึ่งตอนนี้เฟิร์นไปถ่ายงานที่ห้องเพื่อนนะครับ ซึ่งเราต้องรีบแต่งหน้าให้เร็วที่สุด เพราะเดี๋ยวกลับมาไม่ทันการ มาเริ่มกันเลย ซึ่ง item ชิ้นแรกนะครับ นี่แป้งเยอะ อะไรวะเนี่ย
อันนี้คือพี่แม่ง acting ทำเป็นแบบไม่รู้นะเพราะจริงๆพี่เรียนแต่งหน้ามานะครับแต่เนี้ยพี่พยายามแต่งให้มันดูเละที่สุดนะ กูพูดจริงนะกูเรียนแต่งหน้ามานะทุกคน <laughs> ไปดูกันต่อครับ
ผมคิดว่า อ๋ออันนี้เคยเห็น
เอ้ย acting เก่ง
เนี่ย ไอ้ตรง เปลือกตานางเนี่ยจะเป็นสีแบบส้มๆได้ละหนึ่ง
โอ้ มึงรู้อยู่แล้วมันคืออะไร
ชิ้นที่เราจะใช้อะไรเนี่ย นี่น่าจะเป็น
โอ้ย
BB ครีม
โอ้การแสดงกันเนาะ
อะไรเอ่ย powder หนึ่งนะ
เอ้ยไอ้บากิล่าเนี่ยว่ะนะครับ เห็นแมวที่อยู่ข้างหลังไหมฮะ
BB ครีม อะไรเอ่ย powder หนึ่งนะ
นี่ไงไอ้แมวที่อยู่ข้างหลังเห็นปะ
อ๋อแป้ง
เนี่ยมันคือบากิล่านะมันอยู่ไหนแล้ววะ
แน่นอนนะเราต้องใช้
ยังอยู่นะครับ
ลิป อะไรอ่ะมันวิงวิงอ่ะอันนี้น่าจะเป็นแบบพวก
เฮ้ยอันนี้ไม่รู้จริงอ่ะอันนี้คืออะไรไม่รู้
อะไรที่ทำให้หน้าวิงวิงเราจะใช้ด้วย นี่หลายเฉดสีมากเราก็จะใช้เหมือนกัน อะไรอ่ะอ๋อ
เอาละครับเดี๋ยวมาดู skill แต่งหน้าของผมกัน
มาสคา ที่ปัดขนตานะครับ หมดยังเนี่ยเยอะมากเลย หมดยังหมดแล้วมั้ง มีลิปเยอะแยะไปหมด แล้วก็บ่นจังว่าไม่มีใช้ไม่มีใช้
ข้างหลังคอฟฟี่อยู่ครับ
อ่ะผมว่าอันนี้คือที่เขียนคิ้วแน่นอน
เห็นหูคอฟฟี่อยู่ข้างหลัง
ผมว่าหลักๆก็จะใช้อยู่แค่นี้ มาเริ่มมันเลยดีกว่าก็ต้องเริ่มจาก ลง BB ใช่ไหมผสมรองพื้นก็จะได้ขาวๆนวลๆผ่องๆ
มีรู้ step ด้วยนะว่าจะต้องลงรองพื้นก่อนนะครับ
จะได้เห็นชัดๆ เดี๋ยวเราเช็คก่อนมายังเนี่ย ไม่ใช่ถ่ายงานเสร็จแล้วมาแล้วไม่บอกนะ
คอฟฟี่น่ารักอะคอฟฟี่ยังเด็กอยู่เลยอะ
แต่ได้ อ๋อนะครับสำหรับวันนี้บล็อกเกอร์ในการสอนแต่งหน้าสำหรับผู้ชายแต่อันนี้
โอ้โหดูจริต
นะครับพบกับผม Beauty Kane และ เครื่องสำอางที่โดนที่ขโมยมานะครับปะเลย ซึ่งเคยเห็นเขาทำ
อ๋อ เป็นไง T-zone T-zone นี่กูตบด้วย
มันขาวจังอะ
เออ โอ้ยโฆษณา ผม skip ได้นะครับแต่คุณไม่ต้อง skip ก็ได้นะครับ โอ้มี sound แบบ เฮ้ยตัดดีเหมือนนะ
นี่นะครับ
ตัดดีกว่าตอนนี้อีกครับ
เวลาผู้หญิงล้างหน้าเนี่ยเขาบอกน้ำหนักลดลงไป10 กิโลนี่อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ ต่อไป เอาไงเดีย นี่อะไรอ่ะ อันนี้น่าจะ อ๋อเขาแตะตรงนี้กันเฮ้ยไหนลองดูสิ ต้องใช้อะไร ใช้ที่ปัดอะไรหรือเปล่า
เฮียหน้าโคตรเทาเลย
เราจะใช้นิ้วมือนะครับ ไม่เห็นมีสีเลยว่ะแต้มยังไงให้มีสีวะ
คือตอนนั้นแม่งไฟแม่งแบบส้มมากนะครับ
ตา
มาดูไม่ออกอะ เอออยากกลับไปผอมไปตอนนั้นเลยวะ คืออยากกลับไปผอมกว่าตอนนั้นอีกครับตอนเนี้ย
เหมือนลิงเลย
เหมือนลิง
ก็จะมาทำการ อะไรเดีย อันนี้มันผงวิบวิบวับวับ
เฮียเพิ่งรู้ว่าตัวเองแบบขี้แมงวันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
กลิ่นแปลกมาก ต่อไป ปัดขนตาปัดขนตา อ๋อมันยากเหมือนกันนะ
เชี่ย นี่คิดถูกคิดผิดวะเนี่ยมานั่ง reaction คลิปนี้นะ เหมือนเอาตัวเองมาฆ่า
แล้วก็ เขียนคิ้วดีกว่า เขียนคิ้วเขียนคิ้ว
เฮ้ยไอ้ไมค์ตัวนั้นนะที่ผมติดปกเนี่ยผมยังใช้อยู่เลยนะครับนะ ผมรักษาของดีมากี่ปีละ
แต่อันนี้เห็นเฟิร์นเอามาทำอะไรที่จมูกให้มันดูแบบมีสันมีสันทำยังไง
เฮ้ยไฮไลท์ดั้งว่ะ ไฮไลท์ดั้งโอ้โหแต่ไฮไลท์ได้เยี่ยมมาก
เอ้ยมันดูแบบมีดงมีดั้งขึ้นมาเยอะ
แต่ผมว่าคนดูก็น่าจะรู้แหละว่าผมพอแต่งหน้าเป็นนะแต่ผมแกล้งแบบแต่งให้มันดูเละเฉย
สวยเลย สวยแล้วนะคะ คราวนี้น่ะ ต่อไปนะครับและ จะสุดท้ายละอันนี้คือเหมือนกับ ทำอะไรไม่รู้มันมีหลายสีมาก ใช้แม่งทุกสี มันมีกักกักเผ็ดๆด้วย ใช้อะไรเดียสีไหนดีวะจามจี้มะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออ่อนแอน ทาเปลือกตาไหม ไม่น่าจะใช่วะ ทาอะไรวะ แล้วปกติทาอะไรกันนะอ๋ออย่างเงี้ยเหรอ ใช่เหรอ ต่อไปนะครับจะสุดท้ายละ
อันนี้มันทาอะไรเหรออันนี้ไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทาอะไรน่าจะเปลือกตานะ
<coughs> นั่นคือ ลิปสติก ลิปสติก
ทุกคนครับแล้วคือไม่รู้นะครับว่าไอ้ลิปเนี่ย เคยเอาไปทาปากคอฟฟี่ <laughs> เอาไปทาหน้าคอฟฟี่มาแล้ว <laughs> ไอ้ลิปอันเนี้ยคือเพิ่งมารู้ทีหลังนะครับเพราะเคยแกล้งคอฟฟี่นะก็คือเอาไปทาแบบเขียนคิ้วให้คอฟฟี่อะไรอย่างเงี้ย
ดูมีความสุขอะดูแบบค้นพบทางที่ใช่ เสียงฟูเป็นแบน
โอ้โห โอ้โหแต่ง
แม่ แก้มหน่อย ให้มันชมพูกันนี้นิดนึงนะฮะ
อะไรเนี่ย
สิระหว่างที่น่าจะยังไม่มาเราจะสามารถแต่งเติมเสริมแต่งอะไรได้อีกมั่งนะคะท่านผู้ชม เมื่อกี้ก็ยังแมนๆอยู่พอแต่งหน้าแล้วพอเปลี่ยนไปละ
ไอ้ตัดดีเหมือนกันนะ แล้วทำไมตอนนี้มันตัดแย่ลงวะ
อะไรวะแกะไง โอ้ยทำไมมันแหลมอะ
อายไลเนอร์ เฮ้ยอันนี้เขียนยากจริงครับ มันกลัวโดนตาผมนี่เป็นคนที่กลัวอะไรที่เข้าตามากเลย
ไม่กล้าปัดใกล้ตา ปัดตรงนี้แล้วกัน
เฮ้ยมันแบบมันตัดดีนะเรื่องเพลงมาก็ปั่นดีมากเลยตอนนั้น
แบบดาราเกาหลี
นี่เป็นคลิปแรกนะที่แบบฝึกตัดเลยนะครับ
โอป้า เอ้ยเอาวะเอาวะ
เอ้ย
เหมือนมีแพนด้ามากกว่านะไม่ใช่โอป้าละ
<laughs> เฮ้ยมีการใส่แพน
เข้าใจละทำไมผู้หญิงแบบชอบแต่งหน้า
ด้าด้วย
ทุกคนนะฮะสรางเฮ
โอ้โหกูเล่นเบอร์นี้เลยเหรอ
หลังจากที่ผ่านมานานแสนนานเป้าหมายของเราก็ทำการให้ผมลงไปเจอกันข้างล่าง ซึ่ง เจ้าตัวยังไม่รู้ว่าจะเจอจะพบกับอะไร ไปดูกัน ครับตอนนี้ผมก็ออกมาแล้วนะฮะ แล้วก็ต้องค่อนข้างที่จะอายคน
นี่ลงลิฟต์
เลยต้องสอดส่องกันนิดนึง ไปกันละ
ตอนนั้นยังอยู่คอนโดอยู่เลย
โทรมาพอดี ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ไหนแล้ว อยู่ไหน ตรงทางไหน
ชื่อหน้าเถ่ามาก
โอเคโอเค กำลังไป เจอกันเจอกันเจอกันโอเค
ชื่อหน้าโคตรเถ่าอ่ะ
ไปดูดูดู คนไอ้คนชอบ ถ่ายคลิปแกล้งคนพี่
<laughs> ยามถาม
เจอเป้าหมายแล้ว
โอ้ยตอนนั้นยังทำ motion เลื่อนไม่เป็นเลยนะแบบให้เลื่อนขยับตามคนนะทำได้แค่ตรงกลางกับหุบเข้าหุบออก
โนโน
อ๋อมีเล่น
อะไร
แบบเทคนิค
นี่
ซ้อนคลิปนะ
เล่นอะไรเนี่ย
ถือกล้องอยู่
แอบเอาอะไรมาใช้
โอ้ยพี่เฟยยังดัดฟันอยู่เลยตอนนั้นนะ
ก็ มาเป็นข้อพิสูจน์ไงว่าพี่เป็นยังไงหนูจะแบบลงไปกับพี่ไหมกล้าเดินกับพี่ไหม
แล้วแต่งหน้าอะไรเนี่ยอ๋อ
อ๋อโอปป้าไง ไม่เคยเห็นเหรอโอปป้าจะตายดูเห็นปะ
ว่าและหายไปนาน แล้วก็ทำไมกว่าจะลงมาก็นาน iPhone มันก็ใช้ไม่ได้
หลบคนอยู่
ตอนนั้นพี่เฟิร์นพูดไม่ชัดนะครับเพราะจัดฟัน
ไปเลยไปเซเว่นอย่างนี้แหละ
กล้าเดินไหมล่ะ
พูดอย่างนี้อีกนะเหมือนคนลิ้นไก่สั้นเนี่ย
รู้
ไม่ใช้ไม่ได้
ไม่เดินด้วย
มานี่ก่อนดิ
ไม่อยากว่ะ
แล้วเดินไปไหนวะนะอันนี้ลืมจริงนะเดินไปไหนอะ
สนุกไหม
สนุกครับ
แล้วแอบเอาอะไรมาใช้บ้างเนี่ย
โอ้โหแบบมันเยอะมาก
แล้วมันมีขยะอยู่ในกระเป๋าด้วยนะ
จริงเหรอ ไป
นี่ไงแล้วฝนมันตก
ตกตรงไหนไม่ตก
ไปเดินไกล
อะไรแล้ว
ไม่ได้
ไปไหนวะ ออกไปเซเว่นเหรอจำได้ละ
อะไรเดี๋ยวซื้อแวะซื้อผลไม้ก่อนนะวะ
ทำไมวะ
กล้าทำขนาดนั้นเลยเหรอวะตอนนั้น
แล้วไปซื้ออะไรเซเว่นมา
ซื้อมาม่าไง
เอามาเหรอ
เอามา
ไม่เอามา
ทำไมอ่ะ โอ้อะไรอ่ะนี่สินะ รักแท้แพ้ความน่าเกลียด โอ้ยฝนตกฝนตก ไม่ไป อย่าหนีดิอย่าหนี มีคนหนีว่ะ อะไรวะ แค่นี้ก็ไม่รักกัน
โอ้โหแล้วคนอย่างเยอะกูกล้าทำไปได้ยังไงนะตอนนั้นอะ
ดีไหม โอ้แค่นี้ก็ไม่รักกันเลยวะ
ไม่รักหรอก
อืม
ไปนู่นไปคนเดียวทำไม
อะไรอ่ะ เร็ว อะไรไม่กล้าเดินใกล้เหรอ
เออ
ไม่รู้จักค่ะ คุณเป็นใครคะ เอามาม่าอะไร
มาม่าเผ็ดไง
โอ้ยตอนนั้นยังถ่ายปรับแสงกล้องไม่เป็นเลยครับได้กล้องมาศูนย์เปล่านะซื้อมาตั้ง4-50,000
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ใช้ไม่เป็นนะ
ไม่รู้จัก
ปรับโฟกัสไม่เป็น
โอ้อาจจะฟุ้งฟิ้งโอป้าปะโอป้าหรือแพนด้า
เอากี่อัน
ระยะการถ่ายแบบยังไม่รู้เรื่องเลยตอนนั้น
ปิดหน้าทำไม ยังไม่อายเลย
เฮ้ยถามว่าตอนนี้รู้เรื่องไหมก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> เหมือนเดิม
คุณรู้จักเขาเราเหรอ
อ๋อพูดอย่างเงี้ยฮะ
ทำไม
เฮ้ยตอนนี้แบบโดนจับนะครับเนี่ย เออไปถ่ายหน้าคนอื่นติดคนอื่น
หน้าเปียก ฝน
ไม่เปียก
อะไรเงี้ย
เอาอะไรอีกเอาแค่นี้ใช่ไหม
ใช่แค่นี้แล้วก็ไปไข่มีแล้วที่ห้อง ทำไมวะ เอาจุดฟุ้งฟิ้งนะครับทุกคน
หาลิปไม่เจอใช่ไหม
ทำไมอ่ะก็เนี่ยลิป
ถึงไม่ทาลิป
เนี่ยลิป อ๋อทาแล้วไงมันไม่สดพอ
<laughs>
ซื้อกินไม่กินเลย
เปิดหน้าดิ
เราไม่รู้จักเขาค่ะ
พี่ตูนมองเลย
ไม่ต้องมาหาความรักจริงๆจากการแต่งหน้าออกมาเดินหรอก
พี่ตูนครับ พี่ตูนครับผมรอ นี่แหละ
เราไปจ่ายตังค์
ออกมาแค่นี้แหละไป
อันเนี้ยเราแต่งหน้านานไหม
แค่นี้ แต่งหน้า4 ชั่วโมง
ที่หายไปอะนะ
นั่นแหละ
ที่ไม่ตอบอะนะ
ใช่
โคตรตอแหล
เดินไปเลย
จะจบละ
ทำไมอ่ะมาเดินมาด้วยกันดิ เดินมาด้วยกันดิ เร็วเดินมาด้วยกัน นี่ครับ
ที่ลงมา
ทำไมปวดหัว
ยืนคิดเงินด้วยนะ
ผมหล่อไหมครับพี่
อีกกล้าไปถามอีก
อ๋อดีครับ
เท่าไหร่
อ๋อยังเลยครับ
ดีครับเชิญครับ
แล้วสรุปผมหล่อไหม
มึงจะถามซ้ำอีกเองเลย
เออ
พี่เคนตังอยู่ไหน
อะไรอ๋ออยู่นี่อยู่นี่
กระเป๋ามาทำบ้าอะไร
เฮ้ยตั้งอยู่ในกระเป๋าฟิตเนส
เอาดี
เดี๋ยวพี่
โอ้โหตอนนั้นมีกระเป๋าฟิตเนสตอนนี้ยังไม่มี
ๆด้านหลังด้านนี้ได้นะคะ
ไปกดตังค์ก่อน
เก็บเข้ากุไว้แล้วกระเป๋าฟิตเนสอ่ะ เออ
เป็นไงน่ารักว่ะ โอ้โหดูดูดู ตาดาดาดา
มาพี่เอาบัตรออกมาด้วยอย่าก็ลืม ทำไมรวยจังเลยคะ ทำไมรวยจังคะ
ก็เป็นเงินที่ใช้ทั้งปี
2 ล้านอะนะ
2 ล้านอะร้านนี้ไม่มีขายร้านหน้าไง เออ
ทำหล่นเอง
มีเล่นมุกมีเล่นมุก
ให้กระเป๋ามาก็บอกมีเงิน
อ้าว
ฝนก็ตกออกเบิก
อ๋อกดไปแล้วต้องกดใหม่อ่ะ
โอ้โหแล้วนี่เดินกลับไปเซเว่นอีกนะ ครับ เขาเก่งกล้าเดินกลับไปเซเว่นอีกเหรอเนี่ย
เอ็มสุกันสุกัน
ดูนี้จะจบยังไง
เอ็มครับ นี่พี่เขาเขินหมดแล้วเห็นไหมความน่ารักในการแต่งหน้าของเรา
ขอรำคาญ
ทำไมไม่โฟกัสวะ คิดดูดิกล้องยังไม่โฟกัสเลยเออโฟกัส
เนี่ยเพิ่งจะใช้กล้องเป็น
ไป แต่ เป็นไงครับรู้สึกยังไงบ้างกับการที่
ดูนะครับยูทูบเบอร์มือใหม่
ใช่เปล่า
จะจบคลิปยังไง
พี่อยากสนีกล้าเดินใกล้ไหมครับถ้าเกิดเป็นอย่างนี้
กล้าเดินแกล้งไปงั้นแหละ
เอ้ยเราวิ่งเข้ามา
ฮะขำพี่
<coughs> วิ่งมา
ก็แกล้งไปงั้นแหละแหม มันตัดสินไม่ได้หรอกนะว่าจะแต่งหน้าจะเดินด้วยหรือไม่เดินด้วยมันตัดสินไม่ได้ว่ารักหรือไม่รักหรอกนะ
ไอ้ยา
คำคม
ทิ้งคำคมลงทิ้งท้ายไว้
อยากคมก็ต้องใช้มีด
แค่นี้
อะไรวะ
ทิ้งท้าย
มันอยู่ด้วยกันได้อะไรสองคนเนี้ย
ครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
เอ้ยตอนนั้นยังกระตุกกระตักไง
แล้วก็เจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ยังแบบกดไลค์หรือ subscribe ก่อนดีหรือจะไลค์หรือจะแชร์ก่อนดีหรือกระดิ่งก่อนดี แล้วตามด้วย motion ปิดนะครับ ก็ มันก็เป็นความรู้สึกที่ ตลกดีครับได้มาดูคลิปที่ตัวเองเคยทำลงไปก็ได้เห็นถึงความพัฒนานะครับว่าเราเนี่ยตัดต่อดีขึ้นไหม ไม่ดีขึ้นเลย <laughs> ตอนนั้นตัดดีกว่าอีกครับแต่ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่ายังจะใช้พวกฟอนต์นะครับแล้วก็พวก sound effect เยอะเกินไปอยู่น่ารำคาญเลยติคลิปตัวเองนะครับแต่ตอนนี้ก็ ยังน่ารำคาญเหมือนเดิมครับ เอาละครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปย้อนดูคลิปนี้ให้พี่ด้วยนะ <laughs> สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับการ reaction คลิปตัวเองนะครับ บ๊ายบายครับ